มาจ้ะทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกคนนะลองนั่งรถบัส อุ้ยพาทุกคนว่าซั่น มาอยู่นี่นานแล้วจ้า ยังไม่เคยได้ลองนั่งรถบัสรถเมล์เนาะ เออ ประจำทาง อยากรู้ว่ามันไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เลยจะลองนั่งไปไอ้สถานีรถไฟ เพราะว่าวันนี้จะไปเดินเล่นในลอนดอนเนาะ อ่า จะนั่งรถบัสแล้วก็ไปลงสถานีรถไฟ รถไฟก็เหมือนรถไฟ บี ที เอส บ้านเองเนาะ แต่รถไฟ บี ที เอส ที่นี่มันวุ่นวายคักเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะ ไป ไปกันจ้ะ ตอนนี้ก็ขึ้นรถบัสแล้วจ้ะ นี่ค่ะ รถบัสเป็นรถบัสสองชั้นจ้ะ วันนี้นั่งชั้นล่างเนาะ ไม่ได้ขึ้นชั้นบน นั่งเอาวิวบรรยากาศชั้นล่างก่อนเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ละจ้ะ มาถึงก็จ่ายตังข้างหน้าตอนคนขับ แล้วเราก็เดินเข้ามานั่งเลยจ้ะ มาถึงแล้วจ้ะทุกคน วันนี้อยากเดินมาถ่ายนี่แหละค่ะ หอนาฬิกาเขานะ มันเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นหอนาฬิกาเนาะ คนก็หลาย โอ้ เห็นคนไทยหลายเหมือนกันเนาะ มันเขามาเที่ยวกันเนาะ เป็นเทศกาล เออ เนี่ย คนก็เยอะจ้ะวันนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง อ่า เขาจัดอะไร เทศกาลเฉลิมฉลองพระราชินีเนาะ เขาก็จะมีการเฉลิมฉลองกันอะไรเงี้ย คนก็เลยมาดูสถานการณ์กัน เนี่ยจ้ะ ทีนี้ก็เป็น เคยถ่ายหลายรอบแล้วเนาะ ตรงนี้เนาะ ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกอันหนึ่งจ้ะ เป็นไอ้เสาอะไร โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรฮะ ชิ-ชิงช้าสวรรค์ โอ้ยเนาะ พูดก็ไม่ถูก <laughs> เนี่ยค่ะ คนก็หลายจ้ะ คนลงเรือเนาะ เขาก็ล่องเรือกัน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ มุมหนึ่ง ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน ตรงนี้จะมีคนมาถ่ายรูปหลายๆเนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีจัดกิจกรรมกันตรงลานเนาะ นี่ก็เป็น อ่า เสาอนุสาวรีย์อีกเสาหนึ่งค่ะ ที่ใครมาก็ต้องถ่ายคู่เขานะ <laughs> ก็สวยไปอีกแบบจ้ะ นี่เป็นโรงเรียนนะจ๊ะ นี่เป็นโรงเรียนข้างหน้านี่ นี่ก็เป็นลาน อ่า พระราชวังของควีนนะจ๊ะ นี่มายืนถ่ายตรงนี้ ควีนก็อยู่จ้ะ ทุกคนก็มาดู เผื่อวันบางวันควีนเพิ่นก็ออกมาโบกมือโบกไม้ทักทายประชาชนเด้ เออ เขาไม่ได้ถือตัวนะ เออ ถ้าเขาบางคนก็ได้ถ่ายรูปเห็นพระองค์อยู่ในนี้เบิ่งเนาะ ไปละจ้า